สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะพามาดูร้านตัดผมในแคมป์ไทยนะครับ
นี่แบงค์เริ่มมาแล้ว
สำหรับร้านตัดผมในแคมป์ไทยก็เป็นร้านเรียบๆง่ายครับไม่ต้องมีกระจกไม่ต้องมีอะไรตัดกันเองนะครับตามภาพฉายเลย
เริ่ม
นะครับ ซึ่งกำลังพลนะครับก็จะเตรียมตัวแบตเตอเลี่ยนมาแล้วก็ทางกองร้อยจะมีแบตเตอเลี่ยนแจกไว้ให้ด้วยนะครับ ประมาณ 2-3 ตัวแล้วก็ให้กำลังพลเนี่ยนำแบตเตอเลี่ยนนะครับไป ตัดให้กันและกันเองนะครับทรงก็ใครได้ช่างดีก็โชคดีไปนะครับใครที่ได้ช่างที่ มือใหม่หัดตัดก็จะไปอีกแนวหนึ่งนะครับผม
ครับ
ที่ตัดผมนะครับภายในแคมป์นะครับก็จะแบ่งเป็นซุ้มๆนะครับก็คือกำลังพลเราก็มาช่วยกันตัดกันเองนั่นแหละครับ
เฮ้ยเอ็งชื่ออะไรเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้มาให้รู้ว่า
นิวครับ ไอ้นี่น่าจะตัดดีเว้ย
คนไทย
ตัดเหมือนร้านที่ผมไป
นะครับทหารไทย ตัดผมกันยังไงนะครับแล้วก็ ปิดท้ายด้วยนะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับบริเวณ แคมป์ของเรานะครับ เป็นภาพมุมสูงจากแคมป์ของเรานะครับนี่คือพื้นที่แคมป์ของเราฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับมีอะไรมันๆให้พวกเราดูแน่นอนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ